5 เทพเทวดาหนุนช่วยคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คนมีองค์ จะมีโชคลาภร่ำรวยอย่างยิ่งยวดในปี 2567 สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ และคนที่มีองค์ในปี 2567 นี้ ท่านจะมีองค์เทพทั้งหลายจะมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านมาช่วยเสริมดวง ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาท่าน ให้ร่ำรวยสมปรารถนา โดยในปี 2567 นี้สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ และคนที่มีองค์ ดวงชะตาของท่านจะรุ่งพุ่งแรงกว่าปีที่ผ่านมา เพราะหลายๆท่านประสบกับความลำบากติดขัดโดนโกง โดนหักหลังจากปีที่ผ่านๆมา แต่พอเข้า